เรื่องของพี่ลีต่อ พี่ลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าออสก่อนอื่นก็เข้าเรื่องนะป๋าออส
ฮะ
เรื่องนี้ไม่ใช่ของผมนะครับแต่เป็น เพื่อนรุ่นน้องเล่าให้ฟัง
ฮะ
ขับแท็กซี่ด้วยกันโดนทั้งคู่ครับเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องโดนทั้งคู่ เมื่อประมาณสัก 4-5 วันที่แล้วพอดีเจอ ขับรถไปเจอน้องเขา เข้าเซเว่นจะเจอน้อง น้องเขาบอกว่าพี่ลียังเล่าเรื่องอยู่เดอะช็อคไหมก็เล่าอยู่ พี่ ผมอยากเล่าบ้างอะแต่ผมไม่กล้าเล่าฝากพี่ลีไปเล่าได้ไหม
ฮะ
บอกได้ น้องเขาเจอเมื่อประมาณ10 ปี 11 ปีที่แล้วครับ
ฮะ
อยู่แถวประมาณคลอง5คลอง6คลอง7นี่แหละน้องเขาบอก เริ่มเลยนะป๋านะ
ฮะ
น้องเขาบอกว่าเขารับผู้โดยสารอยู่ แถวอ่อนนุชนี่แหละ เป็น ผู้หญิง2 คน
ครับ
แล้วก็สาว2 คนหนึ่ง ผู้หญิงทั้ง2 คนก็นั่งหลัง
ฮะ
แล้วก็ น้องสาวสองก็นั่งหน้า เขาไปลำลูกกาคลอง5คลอง6ประมาณคลอง7นี่แหละ
ครับ
จังหวะที่เขาขับไป น้อง ที่เป็นสาวสองก็คุยกันนะคุยกันกระหนุงกระหนิงไปคุยแบบแซวกันนะแบบเพื่อนฝูงกัน
ฮะ
น้องเขาว่าขับรถไปพอจะ เข้าซอยแถวลำลูกกา อยู่ดีๆทั้ง3 คนเนี่ย เงียบกริบไม่คุยกันเลยป่ะ
อืม
ไอ้น้องก็แปลกใจน้องก็มอง จังหวะที่มองไปหาไอ้น้องที่เป็นสาวสอง เขาก้มหน้าในคอนโซลนะป่ะออส
อืม
คือตอนขับไปอ่ะตอนยังไม่ถึงอ่ะ เขาก็คุยกันนะเขาก็เมาท์มอยกันไปนะ
ฮะ
เสร็จปุ๊บพอจะเข้าซอยอ่ะที่จะไปส่งแถวลำลูกกา
ฮะ
เข้าไปลึกประมาณสัก อุ้ยเข้าไปลึกมากเลยป่ะออสน้องบอก
ฮะ
จังหวะที่เลี้ยวเข้าไปในซอยประมาณได้สักประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ
ฮะ
ไอ้น้องสาวสองก็ก้มหน้าอยู่คอนโซล อีก2 คนข้างหลัง ก็กอดกันอยู่ข้างหลังอ่ะป่าออส
อืม
คล้ายๆไม่มองไปข้างหน้าไม่มองไหนเลยก้มก้มทั้ง3 คนเลย
ฮะ
น้อง มันชื่อเบิ้มนะมันก็ถามเอ้า เป็นไรทำไมไม่คุยกันอยู่ดีๆก็พากันก้มหน้ากันหมดเลย
ฮะ
ไอ้น้องที่เป็นสาวสองบอกพี่ ขับไปขับไปพี่จะมาถามพวกหนูทำไมรีบขับไป
โอ้
เอาก็ทำไมก็คุยกันที่เป็นไรไม่เห็นมีอะไรเราอยู่กันทั้ง4 คนก็ว่าเงี้ย
ฮะ
จังหวะที่น้องเขา ขับเข้าไปในซอยกว่ามันเป็นทางสวนเลนกันเนาะ แถวลำลูกกากลางคืนประมาณตี 2มันก็มืดมันก็เปลี่ยวแล้วนะตอน
ฮะฮะ
น้องก็สังเกต มีผู้หญิงอะ อายุประมาณ20 กว่านี่แหละ วิ่ง วิ่งย้อนมาแต่วิ่งลักษณะการวิ่งอะ วิ่งอยู่อีกเลนหนึ่งมันรถสวนกันมานะปอด
ครับครับ
วิ่งเลียสวนเลนกันมาอีก จังหวะที่น้องเขาหันไปมองอ่ะป๋าออสรู้เปล่าน้องเขาเห็นอะไร
ฮะ
น้องผู้หญิงก็ออกกำลังกายป๋าออส แต่ ท่อนล่างมันไม่มีป๋าออส
เอออุ้ย
วิ่งมาไม่มีท่อนล่างป๋าออส
อืม
น้องก็ขยี้ตานะเขาก็มองเขาบอกใช่หรือเปล่าวะ ตาฝาดหรือเปล่าวะ
เออ
แล้วน้อง เบิ้มก็สะกิดน้องน้องน้อง ดูสิเห็นมันพี่ไหม เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยวิ่งมาไม่มีขาดูสิ
เออ เออ
ไอ้น้อง ที่เป็นสาวสองพี่ไม่ต้องมาสะกิดหนูขับไปขับไป
โอ้ โอ้
อย่ามาสะกิดหนู
โอ้ เออ
ขับไปสิขับไป น้องก็ทีแรกน้องก็นึกว่าตาฝาดอ๋อ
เออ
รอบสองอีก จังหวะที่เข้าโค้งอ่ะรอบสอง วิ่งมาอีกป่าออส
คนเดิมเหรอ
คนเดิมครับป่าออส
ว้าย
น้องก็ลดกระจกนะมันไม่แน่ใจมันก็ลดกระจกลง ลดกระจกก็โผล่หัวไปมองอ่ะป่าออส
เออ
ป่าออสนึกออกไหมมันเป็นทางสวนเลนกันนะทางสองเลน
ก็เห็น นึกออกนึกออก
ครับแล้วน้องก็มอง น้องก็มั่นใจเลยป่าออส มันมีแต่ช่วงเอวขึ้นมา
เออ
แต่ช่วงขาไม่มี
อืม คือไฟหน้ารถมันสาดไปก็เห็นชัดแล้วล่ะพี่ลีเออ
ใช่ครับออส น้องก็ก้มเขาก็มองจนแบบเขาชะลอรถมองจนแบบ น้อง ผู้หญิงคนนั้นน่ะวิ่งสวนวิ่งออกไป
ครับ อืม
ไอ้น้อง คนที่เป็นวิ่งมาเนี่ยที่ไม่มีขาเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่สนใจนะ
อืม
แท็กซี่วิ่งมาเขาก็ไม่สนใจ
อืม
เขาก็เปิดกระจกนะบอสขับรถคืนนะ
ครับ
เขามองจนตามแบบคล้อยหลังอ่ะไอ้น้องที่เป็นสาวสองพี่จะมามองทำไม พี่ขับไปพี่ขับไปพี่มองอะไรอ่ะ
เออ
ไปสิไปสิวะ
เออ
เสร็จปุ๊บน้องก็ขับอีก จังหวะรอบสามมาอีกบอส
ฮะ
คนเดิมวิ่งมาอีก
เฮ้ย
มารอบนี้อ่ะวิ่งมาแล้วหอบไส้มาด้วยบอส
เฮ้ย
ไส้หอบไส้มาเลือดเต็มแต่ว่าช่วงล่างไม่มีป่าออส
เออเออ
แค่นั้นแหละป่าออสเอ้ยน้องก็ ตั้งใจขับรถเลยโค้งเคิ้งเหยียบจนแบบ จนเข้าไปถึงในหมู่บ้านที่น้องผู้หญิงสองคนแล้วก็สาวสองอยู่
ฮะ
เสร็จปุ๊บก็บอก อุ้ย ทำไมไม่บอกพี่อ่ะ อุ้ยจะบอกเลยก็หนูบอกพี่แล้วว่าขับไปขับไป
เออ
แล้วเบื้องก็ถามว่าเอ้า แล้วเงี้ยผมจะกลับออกไปยังไงอ่ะ ไอ้น้องสาวสองว่าโอ้ก็แล้วแต่พี่ดิหนูไม่ไปส่งพี่หรอก
เออเออ
อุ้ยเขามาวิ่งให้คนเห็นเขาหลอกคนจะตายไปเขาว่าเงี้ย
แสดงว่าตั้งแต่น้องทั้งสามคนเรียกพี่แท็กซี่ขึ้นมาเนี่ย พอใกล้จะถึงจุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยที่เขาแสดงอาการวิตกกังวลและหวาดกลัวเนี่ยคือเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอภาพนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่เข้าไปในซอยอยู่ดีๆน้องสาวสองอ่ะที่เป็นสาวเพศสอง
เออ
ก็ก้มหน้ากับคอนโซล
คือไม่อยากเห็น
ไม่อยากมองแล้วอีกผู้หญิงสองคนอ่ะก็กอดคอกันก็ก้มหน้าก็ไม่มอง
เออ
คือปกติผู้โดยสารเนาะเขาก็จะคุยกันไปเขาจะคุยเมาส์มอยเพื่อนเขาไป
ใช่ๆๆ ใช่
แต่พอเข้าไป ในซอยนั้นอ่ะอยู่ดีๆเขาเงียบกันหมดเลยป่าออส
เออเออ โอ้โฮ
ทีนี้เสร็จปุ๊บน้องมันก็ถามถามไปถามมาถามไปถามมา
ครับ
เดี๋ยวจะสรุปช่วงท้ายป่าออสั
คร บๆๆ
เสร็จปุ๊บ น้องก็ลังเล จังหวะที่คุยกับ น้องทั้งสามคนน่ะ มันมีแท็กซี่คันหนึ่งป่าออส
ครับ
เข้ามาเหมือนกัน มาจอด เสร็จปุ๊บ ไอ้น้องผู้หญิงที่เป็นสาวประเภทสองก็บอกว่า ไอ้บ้านหลังนี้มันเป็นอะไรวะ แท็กซี่ชอบไปจอดจังเลยเขาว่าเงี้ย ไอ้น้องเพิ่งมาถามมีอะไรก็พี่ก็บ้านร้างมันเป็นบ้านร้าง
ฮะ
มันเป็นบ้านร้างแล้วแท็กซี่ไปจอดทำอะไรก็ไม่รู้
เออ
ไม่กลัวยังไงเนี่ยบอก เสร็จปุ๊บ บอกไปเถอะพี่หนูไม่คุยกับพี่แล้วหนูกลัวหนูพากันเข้าบ้านแล้ววะ
อา
ทั้งสามคนก็พากันวิ่งเข้าบ้าน
ครับ
เบิ้มเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไง ในใจก็คิดแล้วเอาแล้วว่ามีเพื่อนออกไปข้างนอกแล้ววะ
ครับ
เป็นแท็กซี่ ป่าวแท็กซี่เหมือนกัน
ครับ
จังหวะแท็กซี่คันนั้นก็อยู่ดีๆแท็กซี่คันนั้นก็รีบถอยเอี๊ยดเอี๊ยดก็พุ่งออกมาเลยป่าว
ครับ
ไอ้น้องก็ ขับตามตูดรถแท็กซี่คันนั้นไป
อา
วิ่งออกมาตามตูดกันน่ะป่าว
ครับ
วิ่งออกมาในซอยอ่ะตามตูดกัน ไอ้เบิ้มนี่ก็จี้ตูดเขา
คือ
ความกลัวป่าว
ครับ
ด้วยการที่เรามันกลัวไงกลัวว่าจะเจอน้องผู้หญิงคนที่วิ่งไม่มีขาอีก
อา คือกลับไปทางเดิมถูกไหมพี่
ใช่ใช่แต่
เออ
มีเพื่อนออกมาแล้วป่าวนึกออกไหม
เออๆเออ
มีแท็กซี่คันหน้าออกมาแล้ว มันก็จี้จี้ตูดจี้ตูด อยู่ดีคันหน้าก็เบรกอ่ะป่าว
อา
แท็กซี่คันหน้าเบรก แล้วก็ลงมาป่าว
อา
เฮ้ยมึงจะขับจี้ตูดอะไรกูนักหนาวะ ไอ้ห่านี่มึงจี้ตูดอะไรกูนักหนาที่แท็กซี่คันนั้นเขาด่านะ
ครับ ครับ
แล้ว เบิ้มก็บอกว่าพี่ขอโทษพี่ ผมเจอผีพี่ผมเจอผีหลอกพี่
อาๆอา
ผมขอตามตูดพี่หน่อย พอน้องพูดแบบนั้นน่ะ พี่แท็กซี่คันนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหมป๋า
ครับ
เฮ้ยขับมาเลยขับมาเลย จี้ตูดพี่เหมือนเดิมนะห้ามแซงพี่นะห้ามแซงพี่เขาว่าไง
อา
ห้ามแซงพี่มาเลยมาเลยเลยตามกันมาเลย ทั้งสองคนก็รีบขี่ตามตูดกันออกมาป๋า
ครับ
เหยียบตามตูดกันออกมาทั้งบีบแตรทั้งตีไฟใส่กัน
ครับ
พอจังหวะที่ออกมาจาก ไอ้ซอยได้อะป๋อก็ระยะทางก็ 5-6 กิโลป๋อ
ครับ
เสร็จปุ๊บ ก็มาจอด หน้าเซเว่น
อา
แล้วน้อง ก็ถามบอกพี่ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจเขาบอก พี่แท็กซี่คนนั้นก็บอกว่าเออไม่เป็นไร เอ็งอ่ะ เอ็งเจอยังไงวะ แล้วน้องเบิ้มก็เล่าให้พี่เขาฟังว่าผมเจอแบบนี้แบบนี้
เออ เออๆ
เอ้าเหรอ เอ็งยังดี พี่เนี่ยเจอสองช็อตเลยเขาว่าอย่างเงี้ย อุ้ยพี่มันเจอยังไงอ่ะ พี่แท็กซี่คันนั้นก็เล่าให้เบิ้มฟัง
เออ
จังหวะที่แก มีผู้โดยสารโบกแก
ฮะ
อยู่หน้าปากซอยอยู่ฝั่งตรงข้าม
ฮะ
อยู่ใต้ต้นไม้ เข้าไปในซอยนี้แหละไม่ไกลประมาณ5 กิโลก็นี่แหละที่มาเจอน้อง จังหวะที่ขี่เข้าไปอ่ะเขาคุยกับผู้โดยสารปกตินะปอด
ฮะฮะ
ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงก็จะนั่งฝั่งซ้ายใช่ไหมปอด
ครับ
จังหวะที่ขี่กลับเข้ามา เขาเห็นผู้หญิงอ่ะวิ่งสวนทางออกมาปอด
คือเห็นเหมือนกัน
ใช่
เออ
ทีแรกเขาก็เอะใจเหมือนกันว่าทำไม ผู้หญิงคนนี้มันวิ่งมามันวิ่งกลางถนนมาออกกำลังกายดึกๆดื่น ตี 1ตี 2
อา
เขามองเขาก็ไม่เห็นขาปอด
เออเฮเออ
วิ่งมาเหมือนกันเลย
ฮะ
จังหวะที่เขาถามผู้โดยสารน่ะน้องน้อง น้องเห็นมันพี่ไหมเนี่ยทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่มีขา
ฮะ
อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นอ่ะ พี่ หนูไม่คุยกับพี่หรอกพี่หนูก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็ล้มตัวลงปอด
ฮะ ก็คือแอบหมอบเหมือนกัน
จังหวะผู้หญิงคนนั้นอ่ะล้มตัวลงปอด
หมอบเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ใช่
เออ
พี่แท็กซี่คือเขาล้มตัวลงมาทางฝั่งพี่แท็กซี่นะฝั่งขวา
ฮะฮะ
พี่แท็กซี่คนนั้นก็ หันมามอง ปอดเชื่อไหมพี่แท็กซี่คนนั้นก็เห็นอะไร
ฮะอย่าบอกนะว่าไม่มีขา
น้องก็นั่งรถไม่มีขาเหมือนกันปอด
โอ๊ยตายแล้ว
พี่แท็กซี่คนนั้นอ่ะเขาขาก็แทบจะเหยียบคันเร่งไม่ได้ปอด เขาเล่าให้เบิ้มฟังอ่ะน้องเชื่อไหมหัวใจพี่แทบหยุดเต้น พี่ไม่รู้ว่าไอ้ข้างนอกมันเป็นผีหรือว่าข้างในมันเป็นผีหรือเปล่า แต่ก็มั่นใจยังเห็นตัวเขานอนอยู่เขาว่าอย่างเงี้ย
เอออาก็ตกใจอะแต่ว่าก็
ตกใจปอด
ยังเห็นตัวอยู่โอเค
ยังเห็นตัวอยู่แต่ขาไม่เห็นปอดนึกออกไหมคนมันเขาคล้ายๆก็เขานอนหลบ
เออ อ้อ อาเป็นไปได้อาจจะใส่กางเกงดำอะไรอย่างงี้ก็มันมืดๆก็อาจจะมองไม่เห็น
เขาไม่อยากดู เขาใส่เหมือนชุดนอนอะปอดนึกออกไหม
เป็นอาจจะเป็น legging ไง
ชุดนอนเป็นชุดนอนเป็นชุดนอนแต่เป็นกางเกงอ่ะแต่เป็นชุดนอน
เออๆ อาๆ
เสร็จปุ๊บ เขาก็นึกว่าเขาตาฝาดแต่เขาก็มั่นใจว่ายังเห็นตัวนอนอยู่
อา
เขาก็ขับเข้าไป รอบสองผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งมาอีก บอกว่าพี่เขาบอกว่าหัวใจก็แทบจะหยุดเต้นอ่ะปอด
เออๆ
คันเร่งก็เหยียบไม่ออกไม่รู้จะเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งนี่มองไปน้องขาคนนี้ก็ไม่มี วิ่งเข้าไปส่งถึงในซอยปอด
ครับ
จังหวะที่เขาจอด บ้านหลังนั้นอ่ะปอด
ครับครับ
น้องคนนี้ก็ลุกขึ้นนั่งนะเขาบอกว่าพี่
ครับ
เปิดประตูให้หนูหน่อยได้ไหม พี่บอกเอ้าทำไมไม่เปิดเอง หนูไม่มีแรงเขาว่าเงี้ย
อาๆ
พี่เขาก็ลงมาเขาก็เปิดประตูให้ จังหวะที่เปิดประตูให้ น้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าพี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ให้ จังหวะที่น้องก็เปิดประตูลงเขาก็เดินอ้อมข้างหลังนะปอด
ครับ
มันไฟท้ายรถอ่ะปอดนึกออกไหม
<sighs>
มันส่องไป พี่ก็บอก หัวใจแทบหยุดเต้นป๋า เขามองไม่เห็นขาน้องคนนี้
โอ้ <chuckles>
พี่เขาบอกหัวใจพี่เชื่อไหมพี่กำพระที่คอหัวใจพี่แทบหยุดเต้นอ่ะ
แต่ว่าเป็นคนละคนกับคนที่วิ่งอยู่
ใช่ป๋าออสคนละคน
โอ้ย
ตอนที่จอดหน้าบ้านหลังนั้นน่ะป๋าออส
ฮะ
บ้านก็ปกตินะป๋าออส
ฮะ
แต่พอน้องคนนั้นบอกว่า หนูจะเดินไปเอาตังมาให้ เดินผ่านหลังรถป๋าออสนึกออกไหมเวลาเราจอดรถมืดๆไฟท้ายรถมันก็มีใช่ไหมป๋าออส
ฮะ อะอา ฮะ
เขาก็จ้องแต่เขาไม่เห็นขาน้องคนนั้น
โอ้ย
จังหวะที่น้องเขาเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นน่ะ ตอนที่จอดทีแรกบ้านก็ปกตินะป๋าออส
ฮะ
พอผู้หญิงคนนั้น เดินเข้าไปในบ้านเขามองอีกทีมันเป็นบ้านร้างป๋าออส
อ๋อซึ่งก็ตรงกับที่ สามสาวบอกว่า
ใช่ใช่แท็กซี่ไปจอดอะไรตรงนั้น
ที่นี่ทำไมมี เออ ตรงนั้นเป็นบ้านร้าง
ไอ้ที่ บ้านร้างมันมีอะไรนักหนาก็มันไปจอดตรงนั้นหรือว่าเขาจะจอดพักจอดอะไรอะไรทำนองเนี้ย
เออ
แค่นั้นนะป๋าออส แกถอยหลังไม่มองไปไหนบอสเหยียบถอยหลังเหยียบปูดออกมาเลย
อืม
แล้วจังหวะที่เบิ้มมันเห็น มันก็กลัวมันก็ไม่มีใคร มาเอาเป็นเพื่อนนะมันก็จี้ตูดทีเนี้ย
เออเออ
ไอ้พี่แท็กซี่ความโมโหอ่ะป๋าออสโดนผีหลอกสองรอบอ่ะป๋าออส
เออเออ
แกก็โมโหแกก็จอดรถแกลงมาด่า พอมาด่าเบิ้มก็บอกเบิ้มบอกเจอผีแกก็เจอแก เออใช่ใช่เอ็งวิ่งตามตูดพี่เลยนะ
เออ
พี่ตูดพี่มาเลยห้ามไปไหนแล้วทั้งสองคนก็วิ่งกันออกมาจากในซอยป๋าออส
โอ้ โอ้ น่ากลัว
พอวิ่งออกมาจากในซอย
ฮะ
ก็มาคุยสักพักหนึ่ง เนี่ย พี่ โดนน้องคนนั้นเขาโบกอยู่ตรงเนี้ย จังหวะที่พี่แท็กซี่ก็ชี้ไปอ่ะมันจะเป็นเหมือนต้นไทรป๋าออส
เออ เออ
มันมีรากไทรขึ้นมา จังหวะที่เบิ้มมันบอกว่าจังหวะที่พี่ก็ชี้ไปให้ดูฝั่งตรงข้าม
ฮะ
น้องผู้หญิงยังยืนโบกอยู่ตรงนั้นนะป๋าออส
เฮ้ยโบกอีกเหรอ
ครับ เหมือนรอโบกรถวิ่งมาข้างทางอ่ะ แค่นั้นแหละป๋าออส เบิ้มก็บอกว่า แค่มองหน้ากันนะวิ่งขึ้นรถใครรถมันเลยป๋าออส
เออ
วิ่งขึ้นรถใครรถมาพี่ก็ไปคนละทางน้องเบิ้มก็ไปคนละทาง
โอ้โฮ
วิ่งไปคนละทางเลย
โคตรโหดเลยพี่ลี
ครับ สุดท้ายแล้วไอ้เบิ้มก็เจอพี่แท็กซี่คนนั้นก็เจอ
แล้วตอนหลังรู้ไหมพี่ลีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงทั้งสองคนน่ะซึ่งเขาไม่มีท่อนล่างทั้งคู่อะ
อ่า ใช่ครับเรื่อง เบิ้มก็ถามไอ้น้องผู้หญิงอ่ะ เขาบอกว่า น้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบออกกำลังกายกลางคืน เขาชอบมาวิ่งประมาณตี
อา
3ตี 4อะไรทำนองนี้ป๋าออส
อาอาๆ
แล้วจังหวะที่เขาวิ่ง รถพ่วงไม่ท่าไหนไม่รู้ป๋าออสเหยียบเขา
อ๋อ ครับๆๆ
แล้วก็ลากไป ช่วงบริเวณช่วงเอวเนี่ยป๋าออสเละหมดเลย
อืม ครับ ซึ่งเขา
มันลากไปปอดมันเข้าจังหวะช่วงล้อตรงกลางพอดีอะปอด
เออเออ
แล้วมันก็ลาก ไปแล้วมันช่วงล่างมันเหยียบเละหมดเลยปอด
ครับครับ
เหยียบน้องผู้หญิงนั้นเละหมดเลย
อืม
ลากไปเป็นกิโลนะปอด
ฮะ
จนมอไซค์เขาขี่สวนมาเขาเห็น เขาเลยบีบแตรไล่รถพ่วงก็จอดแต่น้องคนนั้นก็เสียชีวิตแล้ว
อ๋อแล้วอีกคนหนึ่งอะที่บ้านร้างอะ
อีกคนหนึ่งเขาป่วยตายปอด
อ๋อ
เขาป่วยตายแต่เขาจะชอบมาโบกวินมอไซค์อ่ะอยู่ตรงหน้าปากซอย
ฮะฮะ
แต่วันนั้นไม่มีมอไซค์แต่เขาโบกพี่แท็กซี่เนี่ยพี่แท็กซี่คันนั้นเลยเจอ
อ๋อ
พี่แท็กซี่คนนั้นน่ะเจอสองช็อตเลยเจอทั้งผีโบกเข้ามาเจอทั้งผีวิ่งมาไม่มีขา
เออ เออเออ
แค่นั้นเป๋าแค่มองหน้ากันทั้งสองคนวิ่งขึ้นรถ
โอ
ต่างค้นต่างขับเลย
โอ้คือน่ะ
เบิ้ม เขาก็บอกว่าพี่ผมจำไม่เคยลืมเลยเมื่อ11 ปีที่แล้วพอดีผมได้ไปส่งผู้โดยสารนี่ผมอยากโทรมาเล่าในช็อคแต่ผมเล่าไม่เป็นฝากพี่ลี
เออ ลำลูกกา ลำลูกกาคลองหก
ใช่ครับ ใช่ครับคลอง6คลอง7นี่แหละปอด
โอ้โหนี่มัน คุณรัฐบอกว่าโอ้โหนี่มันซีนหนังผีเลยเนี่ยคือแบบ ยอกย้อนซ้อนไปซ้อนมาแบบ
ใช่
แต่แบบสั้นๆเลยนะพี่ลีนะไม่ยาวมากแต่แบบโอ้โหโป๊ะบ้าโป๊ะบ้าเลยอะแบบโอ้มันจริง
ครับ ครับ ก็เบิ้มก็บอกว่าทีแรกเขาเห็นน่ะวิ่งมา
ๆอืม
แต่เขานึกว่าเขาตาฝาดปอด
อืม
วิ่งมารอบแรกอ่ะ ขาไม่มีนะปอดแต่คนเขาวิ่งปกตินะแต่ไม่มีขา
ครับคือตอนที่เขาน้องเขาเสียชีวิตอะเขาไม่รู้ตัวไงพี่ลีถูกไหม
ใช่ปอดผมคิดว่างั้นเพราะว่ารถเทรลเลอร์มันเป็นรถเทรลเลอร์ยาวรถพ่วงอ่ะปอดขนหินน่ะแล้วเขาเหยียบ
อืม อืม
ไปเหยียบน้องอยู่ท่าไหนไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าน้องเขาช่วงล่างเนี่ยเละหมดเลยปอด
แล้ว ฮะ
ช่วงล่างเนี่ยเละหมดเลยเหลือแต่ช่วงบนอ่ะปอด
ฮะ
เรื่องมึงเกิดประมาณอาทิตย์เดียวนะที่สาวสองก็เล่าให้ฟัง
ฮะโอ้
แต่ เขาคงจะมาออกกำลังกายปกติเขาอาจจะไม่รู้ตัวเขาได้ว่าเขาตายแล้ว
ใช่ ตรง
แต่ก็มีคนเห็นเรื่อยนะปอด
เส้นลำลูกกาที่ไปทะลุออกรังสิตอะเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจปอดน้องเขาบอกว่าอยู่ ประมาณคลอง6คลอง7นี่แหละสมัย11
เออ
ปีที่แล้ว
น่าจะใช่ ก็ตอนนั้น
เข้าไปลึกมากเลยปอดแต่ก่อนมันยังมืดมันยังเกี่ยวเขาบอก
เดี๋ยวนี้ก็มืดนะเพียงแต่ว่ามีโรงงานเยอะขึ้น
ใช่ใช่ปอดตอนนี้ ใช่
อ่า
แต่จังหวะที่พี่แท็กซี่เล่าให้เบิ้มฟัง เนี่ยเขาบอกพี่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ
พอเบิ้มมันหันไปน้องคนนั้นยืนอยู่ ทั้งสองคนหันพอมองหน้ากันปุ๊บวิ่งขึ้นรถเลยป๋อไม่คุยอะไรกันเลย
เออ ฮะ
ขึ้นรถไม่คุยอะไรกันเลยต่างคนต่างไปเลยทีนี้
โอ้ ฮะ
น้องมันขวัญผวาเป็นโอ้โหถ้าใครโบกไปทางนู้นนะน้องมันไม่ไปเด็ดขาดมันกลัวจนแบบ
โอ้ ก็แหมเคยเจอแล้วอะพี่ใครๆก็ต้องกลัวแหละ
ใช่ ใช่มันไม่ได้เจอรอบเดียวปอดมันวิ่งมาวิ่งรอบแรกให้เราเห็นแล้วว่ามีขา
นะ อืม
รอบสองวิ่งมาอีก
อืม
รอบที่สามหอบไส้มาด้วยปอด แต่ตอนที่ รถพ่วงจอดแล้ว ไส้น้องเขาทะลักออกมานะ
ใช่
ปอด
เออๆๆเออ
ที่น้องสาวสองเขาเล่าให้เบิ่มฟัง ไส้นี้ทะลักออกมา
คือ คือน้องพี่ลีก็ใจคอทำด้วยอะไรนะคือเห็นรอบที่สองแล้วเนี่ย พอเจอรอบแรกพอเจอรอบที่สองยังจะไขกระจกชะโงกหน้าออกไปดูนี่ใจคอโหดเหี้ยมนะ
มัน คือคนไม่เคยเจอป่าออสนึกออกไหมคนไม่เคยเจอว่า
อืม
ผีมันจะมีจริง
คือเจอเขาแล้วอะจะมาเจอเขาอีกได้ยังไงอะ
คือไม่แน่ใจอ่ะป่าออส ใช่ไม่แน่ใจคือไขกระจกลง พอเปิดกระจกลงหันไปมองตามหลังไปอีกคิดว่าตัวเองตาฝาดอ่ะป่าออส
โอ้ โอ้พอเจอรอบที่สามหอบไส้มานี่ชัดเจนมากเลยอะ
โอ้ยผมมันพูดให้ผมฟังอะผมขนลุกไปตลอดเลยป่าออส
อืม แล้วซ้ำร้ายนะคุณผู้ฟังพี่ลีในระหว่างที่มาปรับทุกข์มาคุยกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อปากซอย
ครับ ใช่
ปรากฏว่าผู้หญิงคันที่โบกแท็กซี่เนี่ย
ใช่
ยังยืนโบกผู้โดย
ยังยืนโบกอยู่ใต้ต้นไม้มันเป็นคล้ายต้นไทรปอด
เออ เออ
เบิ้มมันบอกว่าคล้ายต้นไทร
โอ้โห
พอพี่แท็กซี่คันนั้นเนี่ยผมรับผู้หญิงอยู่คนเนี้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงนู้น พอพี่แท็กซี่คันนั้นชี้ไปน้องผู้หญิงคนนั้นยังยืนโบกรถอยู่ป่าออด
นั่นน่ะดิ ตรงนั้นมีวินไหม
ไม่มีปอดมันดึกแล้วมันตีสองแล้ววินไหนมาขับปอด
อ๋ออ๋อ เออเออ
ตีหนึ่งตีสองแล้ว
เออ
อยู่ใต้ต้นไทรมืดๆอ่ะป่าออด
เออ
แต่ รถที่มีรถวิ่งผ่านมาเขาก็ไม่ได้ว่าเขาเห็นน้องก็นะป่าออดเหมือนวิ่งปกติธรรมดานะ
เออ อืม
เหมือนรถเขาวิ่งปกติธรรมดาเหมือนไม่มีใครโบก
ก็
แต่คนที่เห็นเนี่ยพี่แท็กซี่กับเบิ้มเนี่ยสองคนนี่เห็น
อืม ก็แล้วอาจจะแบบแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญแต่กรรมของใครที่แบบจะจูนกันติดแล้วเห็นเธอ
ผมก็ว่างั้นเพราะผมว่าทุกคนไม่ใช่ว่าจะเห็นทุกคนน่ะ
เออ
ไปห้าคนบางทีจะเห็นแค่คนเดียวอย่างเงี้ย
หรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ได้
เหมือนนั่งด้วย ใช่เห็นนั่งด้วยกันหลายๆคนแต่เห็นแค่คนเดียวอย่างเงี้ย
เออ เออ
จังหวะที่เบิ้มบอกว่าวิ่งออกมาปอด
ฮะ
ช่วงล่างไม่มีปอด มันก็ไม่แน่ใจเนาะรอบแรกเนาะ
โอ้โฮ
รอบแรกวิ่งสวนมาก็ไม่แน่ใจ
เออ
รอบสองเบิ้มบอกว่ามาเปิดกระจกแล้วโผล่หน้าออกไปมองเลยปอด
เออๆๆ
มองก็ไม่เห็นนะปากขาปอดนึกออกไหม
ฮะ
ขาก็ไม่มีมีแต่ตัววิ่ง
แหมจังหวะ
วิ่งเหมือนคนวิ่งออกกำลังกายปกติเนี่ย
อืมๆ
โอ้แค่นั้นนะปอดน้อง มันแบบเป็นไข้อยู่ 3-4 วัน
ฮะโอ้โหจริงๆเลย โอ้สนุก
โอ้
ฝันดีเลยคืนนี้เรื่องสุดท้ายของพี่ลี
ครับมันบอกว่า มันก็ จะออกจากซอยนั้นยังไงมันโหมันเป็น 4-5 กิโล
เออ พอ อ่าพอดีมี
จังหวะที่พี่แท็กซี่คนนั้นมาพอดีเลย
เออ ได้ buddy ได้
ใช่แต่เบิ้มยังไม่เท่าไหร่แต่พี่แท็กซี่คนนั้นน่ะโดนสองช็อตโอ้โหแกก็น่าเสียเหมือนกัน
อ่า ฮะแต่ก็ยัง
ที่แกโมโหอ่ะโดนผีหลอกส
ฮะ
องครั้ง แล้วก็ไอ้แท็กซี่คนนี้ก็มาจี้ตูดเหมือนหาเรื่องแกก็เลยโมโหแกเลยจอดรถลงมา
เออ
ถาม พอเบิ้มบอกว่าพี่ผมโดนผีหลอก
อืม
มันวิ่งมาไม่มีขาแค่นั้นแหละ แกก็ละลำลักเหมือนกันนะป๋า
เออเออก็คือเจอมาเหมือนกันไง
ตามพี่มาเลยนะตามพี่มาเลย
เออเออ
<laughs> ผมฟังแล้วโอ้โหโคตรโหดเลย
อืม โอ้สนุก
อืม
สนุกสนุก นะก็ หลายคนนะในห้องบอกว่าคุณคือผู้โชคดี คุณ
ใช่
SIS บอกหลอนเลย นะฮะ
โอ้พี่เขาเจอสองช็อตจังหวะที่พี่เขาบอกว่า ไอ้น้องที่อยู่ในรถอ่ะ เขานอนลงอ่ะเขาก็พยายามจ้องนะปอดแต่ไม่มีขาปอด
แต่คืออันนั้นน่ะยังเข้าใจได้ก็คืออาจจะใส่กางเกงสีดำหรือเปล่าแล้วมันก็มืดๆนะไม่ได้เปิดไฟดูนะอ่ะแต่เห็นตัวยังอยู่เนี่ยยังใจชื้นมาหน่อยนึงเหมือนกันว่าตัวยังอยู่ไม่ใช่
ใช่ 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 ครับ
ไม่ใช่ผีแต่พอลงไปที่ไหนได้นึกภาพตามนะคุณฟังลงไปเขาบอกว่า
ครับ ลงไปแล้ววนไปข้างหลังปอดแกบอกลงไปข้างหลังแล้วก็จังหวะที่เดินผ่านหลังรถอ่ะมันจะมีไฟหลังรถเนาะสว่างนะปอดมืดๆเนาะ
เปิด อืมอืม
แกพยายามจ้องแล้วปอดมันไม่มีขาอ่ะปอด
เออ
แล้วเดินเข้าบ้านนะปอด
เขาบอกว่าเขาไม่มีแรงนะช่วยเปิดประตูให้เขาหน่อยคือเหมือนตั้งใจจะให้เห็นแหละ
ผมก็ไม่รู้อ่ะปอดเขาตอนนั้นอ่ะมันแกความรู้สึกแกแบบไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ โอ้
พอเปิดประตูมา แล้วน้องเขาเดินอ้อมหลังรถไปอ่ะที่จะเข้าบ้านเพื่อที่จะเอาเงินมาให้พี่เขาอ่ะ
ฮะ คือนึกตามภาพนะคุณผู้ฟังคือเราเปิดประตูให้เขาอ่ะ
แต่
พอเปิดประตูอ้าออกมาประตู
ใช่ครับฝั่งซ้ายครับ ครับ
มันก็จะบังน้องเอาไว้แล้วเราอ่ะก็อยู่อีกฟากหนึ่งของประตูเรามองไม่เห็นเขาหรอกจนเขาเดินอ้อมเขาก็จะซ้ายไปท้ายรถ
ครับ ครับ
แล้วไฟท้ายมันติดอยู่โอ้โห
ครับ
คือเขา
ไฟท้ายรถมันส่องแกบอกแกพยายามมองแล้วสิ่งที่แกช็อกคืออะไรรู้ไหมป๋อด
เออ เออ
มันเป็นบ้านร้างอ่ะป๋อด
เออเออ
มันรก มันมีเถาวัลย์ขึ้นเต็มไปหมดเลย
ฮะ
แกถึงมั่นใจว่าใช่แล้วแกถอยรถไม่ได้มองเลยป๋อด ถอยรถเอียดออกมา
เออเออ
จังหวะที่แกออกมาก็ จังหวะที่เบิ้มเห็นพอดีเลยไอ้นี่ก็
อืม
เอาแล้วเว้ยมีคนร่วมทางแล้วก็จี้ตูดมาเลยทีเนี้ย
คือคันแรกออกไปนี่เบิ่มเบิร์นยางตามแทบไม่ทันว่างั้นเถอะ
โอ้ยแทบไม่ทันเลยป๋อดเหยียบแทบไม่ทันอ่ะ
เออ เออ เออ
แล้วเบิ้มบอกว่ามันสติเสียป๋อด ทั้งจี้ตูดทั้งเปิดไฟเหมือนหาเรื่องเขาอ่ะ
เออเออ
เพื่อที่จะแบบ ให้เขารู้ว่าพี่ผมโดนหลอกโดนผีหลอกนะอะไรทำนองเนี้ย
เออเออเออ
ไอ้นี่ก็ไอ้ คนโดนหลอกสองรอบก็โมโห โดนผีหลอกสองรอบยังจะมาจี้ตูดจะมาหาเรื่องอะไรทำนองเนี้ย
เออ นะเออ สนุกเลยสนุกเชียว
โอ้ยป๋าถ้าเราเจอแบบนั้นเราสงสัย ก็ช็อกเหมือนกันนะป๋า
อย่าใช้คำว่าเราในเรื่องนี้ กับป๋า
ป๋าคิดดูดิ จังหวะที่วิ่งมาแล้วขาไม่มีอ่ะป๋า
คิดแล้ว
แล้ว
นี่ทุกวันนี้
เบิ้มก็บอกว่าเขาไม่แน่ใจ
จัดรายการเสร็จ
เปิด กระจกรถหันไปมองตามหลังอ่ะตามจังหวะที่เขาวิ่งป๋า
เออ นั่นแหละก็เลยโดนได้ทุกวันนี้ขับจัดเดอะช็อคเสร็จกลับบ้านนี่ถ้าไม่มีรถสวนมาป่าลิฟไฟสูงตลอดทางเห็นยาวก่อนเลยนะ แล้วออกไปจากสถานีเนี่ยมันจะมีโค้งอยู่โค้งหนึ่งที่แบบท้ายซอยวัชรพลเนี่ย
โอ้ยป๋า ครับ ครับ ครับ
อีหมามันก็จะนอนอยู่แบบบนถนนนะแล้วมันก็จะยุกยิกยุกยิกเราก็ต้องดูชัดๆว่า มันใช่หมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่นิดหนึ่งนะป๋าผมเคยเจออยู่ใน
ฮะ
อ่อนนุช44ป๋า คือนิดเดียวป๋า
ฮะ
ผมวันนั้นผมขับรถไปประมาณสักตี 3นี่แหละ คือผมเห็นมันแปลกประหลาดมากป๋าผมอยากจะเล่าให้ป๋าฟังว่า มีใครเคยเจอแบบผมบ้างไหม จังหวะที่ผมขับรถเข้าไปป๋าผมเห็นหมาดำป๋า9ตัว
อืม
ฮัลโหลครับ
ป่าฟังอยู่
หมาดำ9ตัวป๋า แต่ ผมเห็นอะไรผมไม่แน่ใจผมต้องจอดดูนะป๋า
ฮะ
ผมก็จอดดูแต่มันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ป๋าต้นคำฉาต้นใหญ่
ฮะ
แต่อีก8ตัวนี่ นอนหมอบราบหมดเลยนะป๋า
ฮะ
แต่อีกตัวหนึ่งยืนเหมือนจ่าฝูงเหมือนเขาจะสั่งอะไรกันป๋าผมแปลกใจไง
ฮะ
ผมแปลกใจผมก็จอดดู เขาก็ไม่กลัวผมนะป๋า ผมก็เปิดไฟสูงใส่ผมก็อยากดูว่าไอ้หมามันมาทำอะไรกันวะ แต่ทุกตัวนอนหมอบป๋านึกออกไหมอีก8 ตัว
ฮะ
อีกตัวหนึ่งยืน แล้วแต่ละตัวพอ มันเหมือนเขาพูดอะไรสื่อสารอะไรกันเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าข้างทาง อีกตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นก็วิ่งเข้าไปในป่าข้างทาง จนเหลือตัวสุดท้ายป๋า เขาก็หันมามองผม แล้วเขาก็กระโดดเข้าไปข้างทาง แต่ผมเอะใจว่า อย่างนี้อ่ะ แต่หมาแต่ละตัวป๋า เป็นตัวสีดำหมดเลยนะป๋า
ฮะ
แต่เหมือนว่าหมาพวกนี้ มีคนอาบน้ำทำความสะอาดให้ไม่เหมือนหมาสกปรกหรือหมาจรจัดนะป๋า
อืม
มีใครเคยเจออย่างนี้แบบผมบ้างไหม
ไม่มีหรอกครับ
ผมเจอผมประหลาดใจมากเลยป๋าจนผมแบบ
แต่ว่า
ถ้าผมเจอผมจะไม่หนีนะป๋าผมจะดูให้แน่ใจก่อนว่าผีหรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่เราจะได้มา
<clears throat> พี่ลี ไม่มีใครเจอหรอกแต่ว่าไม่ใช่ผีมันมี ปกติไอ้ที่หมาเขาสื่อสารเขาคุยกันปกติ
ไม่แต่ ใช่แต่ว่า
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นปกติ
มันมีตัวเดียวที่ยืนนะป๋อยืน
ก็มันก็มีตัวจ่าฝูงแหละปกติที่มันคุยกันคือ
อีก ใช่ใช่
มันที่9ตัว8 9ตัวเนี่ย มันคุยกันเนี่ยมันบอกว่าอีตานี้ลงมาทำไมวะ
อืม
เข้าใจป่ะคือพี่ลีอ่ะผิดปกติ
ครับ อืม
<laughs> เขาจะอยู่ปกติมันก็เลยสื่อสารกันคือผมเลี้ยงสัตว์ไง มันก็เลยสื่อสารกันแล้วมันก็คิดดูมันก็ดูแล้วว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเขาก็กระโดดไปหาที่ปลอดภัยก็หลบ
ครับ ใช่ไปทีละตัวนะบอสไอ้ตัวที่นอนนอนอยู่ลุกขึ้นแล้วก็กระโดดเข้าข้างทางไป
น่ะ ก็เพราะว่า
ทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เขาอยู่ในที่ของเขาแล้วสภาพแวดล้อมตั้งแต่พี่ลีลงไปเนี่ยมันผิดปกติมันน่าจะเป็นอันตรายสำหรับเขา
อ๋อ ครับครับ
เพราะเขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่พ่อเขาแม่เขาถูกคนที่กระโดดลงมาจากรถจับตัวไปไง
เก้าตัวนะบอสที่ผมนับเก้าตัวหมาดำนะบอส
เออ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง
ผม เอ๊ะมันประหลาดมันประหลาดอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าหมาข้างทางหรือว่าหมาจรจัดมันจะสกปรกแต่หมานี่ ตัวสีดำขนผมตัวขนเหมือนได้อาบน้ำเหมือนคนดูแลป่ะวะ
มันอาจจะมืดมันอาจจะมืดมันอาจจะมืด
ใช่ไหมป่ะวะ
มันอาจจะมืด
มันประหลาดไงผมประหลาดใจไง
ก็ ถ้าข้องใจพี่ลี
ครับ
ถ้าข้องใจ ถ้าสงสัย
ครับ ครับ
พรุ่งนี้459ได้เรื่อง
คืออะไรเปล่า
อืม อย่าอ่อนโยนต่อโลกสิพี่ลี
<laughs> โอเค
โอเคนะขอบคุณมากพี่ลีครับผมขอบคุณครับ
ครับอาร์ต ครับอาร์ตขอบคุณครับอาร์ตครับครับ
สวัสดีครับครับผม